สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำน้ำกะทิข้าวเหนียวทุเรียน แล้วก็มะม่วงสุกนะคะ ก่อนอื่นเรานำน้ำกะทิมาก่อนนะคะ แล้วแต่ใครจะเยอะจะน้อยนะคะ วันนี้ดิฉันทำประมาณสองถ้วย สองถ้วย สองถ้วยตวงนะคะ เรามาติดเตากันเลยค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนสองช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ถ้าไม่หวานเราค่อยเติมได้ เพราะว่าวันนี้จะใช้ทุเรียนสองช้อน น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็มาคนก่อนค่ะระหว่างตั้งไฟเราคนก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วคนจนกว่าเกลือแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ <coughs> แล้วก็เคี่ยวกะทิอีกสักเล็กน้อยนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็หยุดคนไปบ้างก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าให้กะทิมันแตกมัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะคะตอนนี้ทางภาคใต้ทุเรียนกำลังจะเริ่มชุกนะคะ อันนี้ที่ดิฉันใช้วันนี้จะเป็นทุเรียนบ้านนะคะ ลูกเล็กนิดเดียว หนึ่งกิโล ลูกละหนึ่งกิโล กิโลละยี่สิบห้าบาทนะคะ ทุเรียนบ้านตอนนี้กำลังเยอะ ตอนออกใหม่ๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วกิโลละแปดสิบนะคะ ตอนนี้หมอนทองยังแพงอยู่ หมอนทองก็ร้อยหกสิบเนี่ยค่ะก็ทุเรียนบ้านเนี้ยจะมีข้อดีก็คือจะหอมหวานนวลนวลแล้วก็ กลิ่นเนี้ยจะหอมมากเลย หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ น้ำเริ่มเป็นสีขาวนวลแล้วนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลปี๊บอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะสะดวกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังหุงข้าวเหนียวค่ะ หุงกับ หุงกับหม้อ หุงกับหม้อนะคะ แต่ว่าหม้อนี้มันจะร้อนไวมากแล้วก็หุงแล้วก็จะได้เหมือนนึ่งอะค่ะ ก็คือไม่ต้องแช่ข้าวเหนียวนะคะ ใส่น้ำแค่นิดเดียว ใส่น้ำแค่ให้พอ ไม่ต้องท่วมข้าวเยอะให้พอเป็นแฉะๆของข้าวนะคะ ล้างข้าวสาร ล้างข้าวสารออกมาประมาณสามน้ำนะคะ ขยำขยำเพื่อให้เมือกที่เกาะอยู่ตรงข้าวเหนียวออกนะคะ แล้วพอหุงออกมาแล้วเราจะได้ข้าวเหนียวที่เรียงเม็ดสวยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายแล้ว ลองชิมดูนิดนึง ก็หวานโอเคแล้วความหวานใครก็เติมได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมีทุเรียนแล้วก็มีมะม่วงอีก ระหว่างที่รอ ระหว่างที่รอปอกมะม่วงก่อนเลยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้กำลังสุกฉ่ำเลย ทำแป๊บเดียวค่ะ น้ำกะทิทำไม่ยาก แล้วเดี๋ยวเราจะเติมแป้งข้าวโพดลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อว่าจะให้หนืดก็ใช้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ เหมือนกับให้หนืดเหมือนน้ำราดหน้านะคะทุกคน วันนี้แดดเปรี้ยงเลย ฝนตกสี่วันติด มะม่วงเราจะใส่ตอนหลังสุดนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติแค่นั้นเอง ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ ทุกคนเอาไว้โปะข้างหน้านะคะ แล้วก็เวลาเราทานก็จะได้ตักทานได้เลยค่ะ จะได้ไม่เละนะคะ เรามาตักแป้งข้าวโพด <coughs> สองช้อนโต๊ะนะคะ ละลายกับกะทิเลยนะคะ ทุกคนดิฉันตักกะทิไว้นิดหนึ่งเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป แล้วก็คนๆโคเลโคเลให้ละลายนะคะ ให้แป้งละลาย เดี๋ยวเราค่อยเติมลงในน้ำกะทิ แล้วก็ใส่เนื้อทุเรียนลงไปค่ะ ทุเรียนบ้านนี้จะไม่แกะเม็ดออกนะคะ เพราะว่า เอ่อ เม็ดของเขาก็คือจะเพิ่มรสชาติบางคนก็เมื่อทำสุกแล้วก็ทานได้นะคะ จะ ลักษณะพอสุกแล้วก็ในส่วนของเมล็ดนะคะ เหมือนกับ เหมือนกับเม็ดขนุนนะคะ ใครเคยกินเม็ดขนุน <laughs> ก็จะคล้ายๆกัน เม็ดขนุนหรือว่า จะอร่อยน้อยกว่าเกาลัดหน่อยนึงแบบนั้นนะคะ แต่ว่าอร่อยต่างกันนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายขาวกะทิก็จะขาวนะคะ อันนี้จะเป็นสีออกขาวนวลเพราะว่าเราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวก็จะให้ความหอมแล้วก็อร่อย อร่อยกว่าจะไม่หวานแหลมมากนะคะ กำลังดี <coughs> พอดีน้ำกะทิสุก ข้าวเหนียวก็สุก สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าหุงล่วงหน้าไปแล้ว เร่งไฟกลางนิดหนึ่งค่ะ จริงๆ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เตรียมมีอยู่หลังบ้าน <laughs> ไม่ได้ตัดนะคะ เดือดแล้วเราใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ทุเรียนลงไปเลย ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ คนหนืดมากเลยค่ะ น้ำทุเรียน น้ำกะทิทุเรียนนะคะ ราดบนข้าวเหนียว รอเดือดอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน ถ้าทุเรียนหมอนทองนี้จะต้องแกะก่อนนะคะ เพราะว่ายวงจะใหญ่ แต่อันนี้ทุเรียนบ้านยวงจะเล็กนะคะ จะเล็กเท่าๆกับ พันธุ์อะไรนะ พวงมณีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ลูกเล็กๆอะค่ะ ถ้าเวลาเดือดแล้วคนแรงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อทุเรียนจะออกมา จะเละหมด สุกแล้วนะคะทุกคน ปิดไฟเลยค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนน้ำกะทิข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ทุเรียนเน้นๆเลยนะคะ ทานกับราดบนข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวรอข้าวเหนียวสักครู่นะคะ รอละอุอีกนิดนึง ได้แล้วค่ะทุกคน ตักข้าวเหนียวใส่นะคะ แล้วก็ตัก น้ำทุเรียนใส่เลยค่ะ น้ำกะทิเยอะก็จะอร่อยนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน น้ำกะทิ ข้าวเหนียวทุเรียนมะม่วงนะคะ สูตรตามอยากทานนะคะ ถ้าชอบน้ำเยอะก็สามารถตักน้ำได้นะคะ ตักน้ำทานได้นะคะ หรือว่าจะราดน้ำ ทุเรียนลงไปอีกนิดนึงบนมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวดีดพอดีเลย เนี่ยค่ะ มาชิมด้วยกันค่ะทุกคน อืม หวานหอมอร่อย ไปทานกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะคะ อยากทานกาแฟดำด้วย ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะทุกคน ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ